สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่กันนะครับในเกม Delivery From the Pain นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในสอง part ที่สามสิบกันนะครับเราก็ไปลุยกันเลย ไปออกโหลด อ้าวแมงติดกับดักอีกแล้ว โอ้ยหากับดักนี่มึงติดเหมือนลูกเลยนะ ตอน ตอนต้องการก็เสือกไม่มีแต่พอแม่งไม่อยากให้มีก็เสือกจะมา โอ้โหแม่ง อ้าวบิ๊กเจอ Big Brother Home เลยครับ อันนี้ถ้าเจอไวถือว่าดีนะเพราะเวลาแบบเวลาหลังๆอีเวนต์ถ้าเราเจอที่หลังอ่ะมันจะช้าเสียเวลา เจอก่อนดีแล้วถือว่าโชคดีมาก นี่ตอบว่าเรื่องจรัสแมน ใส่ไฟนิดนึงเพื่อให้แคทเธอรีนมาอยู่กับ Big Brother ได้ เพราะถ้าเอาใจมอยล่าเกินมอยล่ามันจะแบบขี้ฉาทีนี้งานงอกเลยบอก เลยต้องตอบแบบนี้ไปอืม รีบไปจะรีบไปให้ทัน เข้มแข็งไม่หวั่นต่อเรื่องราวใดๆคนละคนละคนละอันแล้วเดี๋ยว ไปหาของแล้วกู โอ้ยปวดเฮดเลยกูเดี๋ยว โอ้โหแล้วแม่งแต่ละตัว ทั้งหนัก เฮ้ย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 โอ้โหมึงอยู่กันเป็นฝูงหมาเชียว โอ้แล้วดูแม่งเดินกันแบบ เฮ้ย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 โอ้ยเชี่ยแม่งเดินมาทางนี้ อย่างนี้ไม่ดี โอ้ no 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 อย่างนี้สงสัยไม่ดีโอ้ no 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 แม่ง มา โอ้ no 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 อย่างนี้ไม่ดี สงสัยต้องต่อสักที <laughs> เดี๋ยว เฮ้ย ตั้งต่อสับกระบาลแหกไหม มา โอ้โหแม่งโคตรพ่อโคตรแม่สมุนไพร กูไม่ได้อยากได้กูอยากได้สติลกูบอกเลย เชี่ยจริงๆเดี๋ยว เกมแม่งมักจะให้ของที่มึงไม่ต้องการนี่ไงโอ้โหแม่งโคตรเฮียสองไม้แผ่นเดียว โอ้โหเอามาทำเฮียอะไรกับไม้แผ่นเดียวเนี่ย เออสติลท่อนหนึ่งนี่ยังรู้สึกดีกว่าเลยนะนี่ โอ้โหกระสุน อ่ะโอเค ทำแล้วกูมีกำลังใจเลยฮะแม่งไม้โง่ๆหนึ่งแผ่น เครียดเลย โอ้ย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 เฮียแม่ง นี่แม่งอะไรของมึงวะเนี่ย ว่าแต่ดีนะมีตัวบางตัวตัวหนาสอง โอ้โนโนโนอย่างนี้ไม่ดี เฮ้ยแม่งเกือบ โอ้โนโนโนแม่งไม้หักเลย โอ้โหแม่งของแต่ละชิ้น คงคุณภาพความเท่ไม่จำกัดจริงๆมา เป้งอ้าวนัดเดียวนอนเฉย กะแม่งต้องซ้ำสองนัดนะเนี่ย โอ้ยเฮียมาอีกหนึ่งแผ่น อืมหัวร้อนเกมมิ่ง เออมันต้องงี้ดิวะ แม่งแต่ก็ไม่พอประกอบอยู่ดีอืมยังขาดอีกเยอะเลย กูแยกชิ้นส่วนอะไรได้บ้างวะเนี่ย โอ้ปวดเฮดเลยกูเดี๋ยว นี่ฝากไว้นี่ก่อน เอ้ยแต่เดี๋ยวนะ ไม่สิเดี๋ยวต้องเผื่อช่องไว้ด้วยลืม โอ้ยตายห่าแล้ว แม่ม เราเอาของฝากไว้นี่ให้หมด เดี๋ยวต้องมาเอาไอ้นี่ อือดีนะกูเผื่อไว้จังหวะเหมาะเหม่งมาก วันนี้น่าจะนอน ช่วงกลางคืนได้นะมั้ง อยากเห็นส่วนก่อนสปิดออฟ คาบอาวุธอะไรได้บ้างวันนี้ เดี๋ยวค่อยคาบดีกว่าเดี๋ยว จะไป ไปกลับทันมั้วันนี้ เอ้ย เอ้าแล้วกูไปทำไมเนี่ย ยังไม่ได้คิวกับดักไปด้วยนี่หว่า สวยละกู แม่งอยู่ดีเผลอกดแม่งแมวกับดักไปด้วย สวยแล้วครับ กูไปทำไมเนี่ย เสียเลยไปไม่ทัน โอ้เสียหายหลายแสนเดี๋ยว แดกนึ่ง นอนแม่งสักสิบชั่วโมงไปเลยอะไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหแม่งมันมาตีบ้านกูด้วยเหรอวะเนี่ยชิบหาย ยังตีนะไม่หนักหน่วงโอ้โหเกือบบ้านแหก เกือบบ้านแตกสะแลขาด หยุด เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเอากับดักไปวางใหม่ โอ้ทำอะไรไม่ได้เลย ยังขาดสติลอีกบานเลยกู <laughs> เดี๋ยวนะทำ หนูอบดีกว่า แขะกิน แล้วอารมณ์จะดีขึ้น ระหว่างรอเช้าไปฟังดนตรี นาทีแล้วเนี่ย แต่พี่ปิด เราก็ไหนๆแล้วซ่อมรั้วซะหน่อยดีวะ เช้าพอดี ปึ้งเรียบร้อย แล้วก็เอากับดักมาติดคืน ไป เดี๋ยวอาจจะทำแค่การสำรวจเพิ่มก่อนนะยังเดี๋ยวค่อยเข้าไป เพราะเวลาไม่น่าจะพอเล่นต่อแล้วเดี๋ยวดูสภาพ สิบกว่านาทีแล้วเดี๋ยวแม่งไอ้นี่ไม่ได้ โอ้ยเชี่ยแม่งเอาปืนไปซ่อมด้วยนี่หว่า เดี๋ยวคลิปแม่งยาวเกิน รู้เลยถ้าเล่นต่อยาวนี่ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ทำการสำรวจก่อนนะ มีตรงไหนบ้างจะได้ไป โอเค เรามาสำรวจตรงนี้ก่อน นี่คือเป้าหมายปลายทางนะ ให้มาสำรวจตรงนี้ก่อนพี่มีเหตุผลเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไป เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่าโอเค มีไว้เท่านี้ก่อนเอ๊ะเดี๋ยวนะ พอมีเวลาเนาะสำรวจนิ่งหน่อยก็ได้ เพราะถ้าเล่นน่าจะใช้เวลายาวเพราะหลังๆแมปมันเริ่มยาวไม่น่าจะทัน วันนี้ทำการสำรวจให้หมดเลย อ้าวเครียดยังมีอยู่เนี่ย ส่วนพี่วัดอ่ะคราวนี้เรากลับบ้านได้แล้ว โอเค มันคงไม่ตีกูสองวันติดหรอกมั้งไอ้แสก ตีสองวันติดกูด่าโคตรเงาสักกะลาเลยเอา เนี่ยกูก็พูดอย่างเงี้ยมาทีแล้วแล้วกูก็โดนเลย สองวันติด ตาลิติดชึ่งเลย ขา steel แม่ง up engine นี่แหละได้ปุ๊บเดี๋ยวกูซื้อ engine ปั๊บเลย เดี๋ยวนะมันเหลือกี่กี่นาทีวะ หนึ่งวันปะใช่ไหม โอ้หนึ่งวันห้าชั่วโมงพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ทัน ต้มรอไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวไม่ไม่ใช่กูจะฟังดนตรีไหม หลับไปสักก้าวเลยแล้วกันนะ โอ้โหมึงยังตีกูอีกวะเนี่ยโอ้โหไอชิบหาย แม่ม เนี่ยกูพูดแม่งทีไรแม่งผิดจากที่กูพูดทุกที กวนตีนผู้เล่นมหาศาลเดี๋ยว เดี๋ยวกิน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  ขนมปังก่อนละครับพี่น้อง ยังได้อยู่เดี๋ยว ปึก เอาขนมปังค่อยเปลี่ยนแปรรูป บอกไม่ต้องจัดสรรทรัพยากรมากเกมนี้ ไปฟังดนตรีสักรอบไป มันว่าง มันว่าง วันนี้ก็น่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ เพราะว่ารู้สึกเดี๋ยวมันจะยาวเกิน ซึ่งถ้าใครชอบที่นี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ